ดิฟ ทำไม ถึงทำงานเสร็จเร็วครับ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะมีเป้าหมายครับ
เป้าหมายคืออะไรครับ
คือสิ่งนี้ครับ
โอ้คุณทำเพื่อไอติมเลยครับ
อร่อยสมใจอยากไหมครับ
สมใจมากครับ
แล้วดูสิเพื่อนๆยังไม่เสร็จเลย และคุณดิฟของเราก็มาคอย
กินยั่วครับกินยั่วเหรอครับ
เพื่อนๆยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้เสร็จเลยด้วยครับเพื่อนๆเหลือแต่ตัดเส้นอย่างเดียวอย่าง
มันกำลังกินยั่วอยู่ เอาให้เบื่อดูกัน เป็นอะไรไม่รู้
คุณแหละ
และดิฟไม่รู้สึกเลยเหรอ เพื่อนๆเขาก็อยากกินบ้าง
ไม่รู้สึกครับ
โอ้โหชั่วมาก
น่าสิ หน้าด้านนะ
น่าเกลียดจริง ผมอยากได้เลย
คุณแหลม
รสชาติเป็นไงครับ อ๋อตัดเส้นได้ลูก
อร่อยมากครับ
อืม
หวานหอม
อร่อยมากเลยครับ หวานอะไรครับ
หวานหอมครับ
หวานหอมเหรอ
มันเค็ม
แต่คิดว่าจะเอาอีกแท่งไหม
ไม่ครับ ทางเดียวพอครับ
จริงใจครูหรืออิ่ม
เดี๋ยวหน้าท้องจะเยอะเกินไป
แต่คุณดิฟทานไอศครีมแล้ว น่าอร่อยจริงๆ ไม่เคยคิดจะถามเพื่อนเลยว่า
นะ
เอ๊ะ ขอจะชิมไหม
อามจะชิมไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับ
เพิ่งเพิ่งคิดได้
ไม่ให้
เอ้า ถ้าเขาจะขอก็ไม่ให้เขาอีก
ใช่ ถามเป็นมารยาทครับ
อ๋อ ถามเป็นมารยาท อ๋อ เป็นเด็กมารยาทดี
โอ้โห ให้จมูกกินด้วยเหรอ
ใช่ จมูกบอกหิว
โอ้ยพี่ดิวนี่